คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงพิสูจน์ความเชื่อ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับประเพณีวัฒนธรรมของคนใต้นะครับนั่นคือมโนรา หลายๆคนนะครับอาจจะเข้าใจว่าเป็นเพียงแค่ศิลปะการแสดง แต่สำหรับคนใต้นั้นเป็นอะไรที่มากกว่านั้นนะครับโดยเฉพาะ คนที่สืบเชื้อสายตระกูลมโนราจะเชื่อว่าจะมีตายายครูหมอคอยปกปักรักษาคุ้มครอง จึงต้องทำพิธีที่เรียกขานกันว่าโนราโรงครูเพื่อเซ่นบวงสรวงดวงวิญญาณเราไปติดตามพิธีกรรมโบราณอันศักดิ์สิทธิ์ในช่วงพิสูจน์ความเชื่อครับ
สนับสนุนโดย AIS Isuzu.
รูปปั้นชายในเครื่องทรงกษัตริย์รำท่าพนักเทพพนม ตัวแทนของขุนศรีศรัทธา บรมครูผู้ให้กำเนิดมโนรา ศิลปะการแสดงชั้นสูงของภาคใต้ ประดิษฐานอยู่ที่วัดท่าแค ตำบลท่าแค อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง แผ่นดินก่อกำเนิด จุดเริ่มต้นแห่งศาสตร์วิชา สถานที่สถิตจิตวิญญาณบรรพชน ครูหมอโนรา ที่เข้มขลังด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์อันลึกลับ จากศิลปะการไร่รำขับกลอน ถูกผสมผสานด้วยอาคมไสยเวท ความเชื่อยังรากฝังลึกในวิถีชีวิต และจิตวิญญาณของคนใต้มานานนับศตวรรษ ว่าบรรพบุรุษผู้รำมโนราที่ล่วงลับ จะมีอิทธิฤทธิ์ดังเทพเทวา คอยปกปักรักษาลูกหลานในสายตระกูล ให้ร่มเย็นเป็นสุข ศรัทธาที่มีต่อครูหมอตายายโนราจึงนำมาสู่เหตุในการจัดพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ในนามโนราโรงครู เมื่อได้เวลานกชุมรังย่ำค่ำของวันพุธ ฤกษ์งามยามมงคล พิธีกรรมวันแรกเริ่มต้นด้วยการตั้งบ้านตั้งเมือง ตัวแทนลูกหลานแห่งตระกูลบ้านขุนโหรยาโหน ผู้สืบสายเลือดพราหมณ์ปุโรหิตของเจ้าพระยาสายฟ้าฟาดอดีตเจ้าเมืองพัทลุง จะยกพานหมากพลูให้โนราใหญ่ ผู้รับหน้าที่เป็นนายโรงมโนรา หรือเจ้าพิธีสื่อกลางระหว่างภพภูมิของลูกหลานและจิตวิญญาณบรรพชน
อาจารย์บอกว่าถ้าไม่ได้ตั้งบ้านตั้งเมืองเนี่ยเราไม่รู้เชิญครูหมอไว้ที่ไหน ฉะนั้นต้องตั้งบ้านตั้งเมืองก่อน ไม่มีบ้านไม่มีเมืองโนราอยู่ที่ไหน ตั้งบ้านตั้งเมืองมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่รับแม่นวลทองสังเลียกลับมาจากคอกระชัง แล้วก็บิดามอบแผ่นดินให้ นะ ตั้งเป็นเมืองโนราบ้านโนราขึ้นมา พอทั้งเรือกทั้งยามพองามพอดีป่านี้จอมยาม พระเวลา
เสียงปี่ กลอง ทับ โมงชิง ถูกบรรเลงเบิกโรง พร้อมกับการว่ากลอนกาดครู อัญเชิญดวงวิญญาณของครูหมอโนรา อาทิ พ่อขุนศรัทธา แม่ศรีมาลา แม่ศรีคงคา พ่อเทพสิงหร พระยาสายฟ้าฟาด พระยาโถมน้ำ พระยาลุยไฟ พรานบุญ ตลอดจนตายายโนราประจำสายตระกูล มาชุมนุมรับเครื่องเซ่นสรวง จากลูกหลานตามที่ให้สัจจะวาจา ว่าบูชาครูประจำปี หรือแก้บนตามคำอธิษฐาน อิทธิฤทธิ์ครูหมอโนราที่ว่ากันว่าเข้มขลัง จึงไม่มีใครกล้าผิดจารีตและคำสัตย์ที่ให้ไว้
เมื่อ มีเรื่องใหญ่ๆ ที่ผ่านมาประมาณสัก 2-3 ครั้ง
ค่ะ
ซึ่งทำให้พี่ยอมแล้วก็สงบน่าจะ2 ปี 2 ปีประมาณนั้น อยู่ๆวันที่2ของพิธีกรรมโรงครูซึ่ง ทุกปีพี่ก็ไม่เคยไปและพี่ก็ไม่รู้จะไปทำไม
ค่ะ
เพราะว่าอันนั้นในสายพัทลุงเขาทำกันแต่พี่ก็มีหิ้งบูชาที่บ้านอยู่แล้วพี่ก็ไม่จำเป็นต้องไปในระหว่างที่ยืนคุยอยู่อะ
ค่ะ
แล้วพี่ก็ อยู่ๆพี่ก็มีความรู้สึกเหมือนลมมาปะทะหน้าพี่อะ แล้วทุกอย่างที่พี่เห็นมันเป็นภาพ slow motion หมดเลย แล้วมันก็เงียบไม่มีได้ยินเสียงอะไรและทั้งที่เสียงดนตรีหนังโนราดังแรงมาก แล้วทุกคนก็พี่ก็จะล้มมาเข้ามาแล้วพี่ก็สั่นทั้งตัวตาแดงกล่ำหน้าก็เหี่ยวย่นเป็นคนแก่
อืม
คนก็มาหิ้วปีก
ค่ะ
แต่พี่รู้สึกตัว
ค่ะ
แต่พี่ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
พี่ก็พูดอะไรไม่ถูก ก็ มาหิ้วปีกพี่เข้าไปนั่งในโรงมโนราเขาบอกว่า ไม่ใช่อะไร เขาอยากเตือนสติพี่กลัวพี่จะลืม
อืม
ก็เลยแสดงให้เห็นสักนิดหนึ่งว่า
อา
กูมีจริง
พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ดำเนินไปตามครรลอง ร่างทรงครูหมอเริ่มสำแดงอิทธิฤทธิ์ ทั้งการปีนป่ายโรยตัวลงสู่ภาลัยเพื่อตรวจดูความเรียบร้อยของเครื่องบวงสรวง และการเสวยไฟ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นอาหารทิพย์อาหารเทพ พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่จัดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณ ในด้านหนึ่งของงานรำลึกถึงบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ ยังเป็นวันในการแสวงหาทายาท ที่เป็นมากกว่าผู้ร่ายรำ เพราะนั่นหมายถึงผู้สืบเชื้อสายรับถ่ายทอดศาสตร์แห่งวิชา นาฏลักษณ์แห่งศรัทธาและมนตราแห่งไสยเวท
เพราะว่าการสืบทอดทายาทเนี่ยมันเป็นพิธีกรรมสำคัญนะครับ เพราะว่าโนราจะอยู่ได้บรรพบุรุษจะอยู่ได้พิธีกรรมนี้จะอยู่ได้เนี่ยต้องมีทายาทไว้สืบทอด เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีทายาทสืบทอดเนี่ยเวลาแก่ตัวเข้าเนี่ยมันจะมีผลอีก บางคนเนี่ยเขาไม่ได้หาทายาทเอาไว้ ซึ่งต่อมาภายหลังเนี่ยทายาทรุ่นหลังๆจะไม่รู้
เจ้าป่าเจ้าพี่เต่าเวตุวันจอมเจ้าบัญชีข้า
อัศจรรย์พันธสัญญาแห่งทายาทว่ากันว่าบางคนถูกเลือกมาตั้งแต่เกิด แสดงผ่านสัญลักษณ์บนร่างกายที่พบเห็นอยู่เสมอ นั่นคือเส้นผมที่ผูกติดกันเป็นกระจุกโดยธรรมชาติ เมื่อตัดออกจะเจ็บป่วย เชื่อกันว่าเกิดจากความต้องการของบรรพบุรุษโนราที่ต้องการให้คนผู้นั้นมาสืบทอดร่างทรงครูหมอจึงต้องแก้ด้วยการทำพิธีตัดผมผีช่อโดยให้โนราใหญ่ ลงคาถาและใช้พระขันตัดออก ขณะที่พิธีเชื้อครูหมอโนราจะถูกจัดขึ้นเพื่อสนองแรงศรัทธาของผู้คน ที่ต้องการรับเป็นร่างทรงครูหมอด้วยหวังว่าอิทธิฤทธิ์จากบรรพชนจะไปปกปักรักษาคุ้มครองป้องกัน ลีลาท่วงท่าการรำอันอ่อนช้อยเสียงปี่กลองที่ยังดังกึกก้อง ศรัทธาที่ไหลวนอยู่ในคนใต้ผู้สืบสายเลือดโนราทำให้วิถีแห่งจิตวิญญาณยืนหยัดก้าวผ่านวันเวลาและยุคสมัยมาจนถึงวันนี้
คุณผู้ชมครับผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ในสิ่งลี้ลับและความศรัทธาเรื่องราวความเชื่อในศาสตร์โนราโรงครูนั้นยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้า ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมกันต่อในเรื่องราวแบบเจาะลึกมีพิธีฟันหัวควายในพิธีโนราโรงครูวันสุดท้ายที่เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์และหาชมได้ยากครับ